แม่ไม่มีเขาเวฟนะถ้าแม่ทำพวกผักนั่งทำทีละอย่าง
เออ แม่จำเป็นแม่มีแกร็บ
ยี่
บริการทำให้ทุกอย่าง แค่รับและจ่ายเงินแค่นั้นเองไอ้หนูเอ้ย
เออ
ไม่ต้องมาล้างมาอะไรทั้งนั้นแหละค่าไฟก็ไม่เปลือง
เออ
เดี๋ยวนี้เขาเดลิเวอรี่แล้วเองยุคไหน ยุคโบราณไปก่อไฟไป <laughs> เขาเท่าทันโซเชียลด้วย ยุคมันใหม่แล้วมันเปลี่ยนไปแล้วโลกมันเปลี่ยนไปเองจะมาโคเวฟโคเวฟอะไร
เนอะ
เขามีแต่ เออบ้านคุณอยู่จุดไหนครับปักหมุดตรงไหมครับเขาว่าอย่างนั้นเอง แกร็บแกร็บรู้จักแกร็บไหมเองไม่ใช่แกร็บนะ เองยังพยายามรวยอยู่เนาะ <laughs>
ช่วงนี้ไม่มีตังค์ร้อยหนึ่งก็เอาสามารถ
เองยอมแพ้นี่บ่อยซ้อนเดี๋ยวว่าพี่ปอยกธงขาวแล้วเว้ยซ้อนมาเลย
สาด สามารถนี้
ทุกอย่างให้เองทำทุกอย่างเลยตะควันจะกัดอะไรได้หมด เอามีโยนอีกมีโยนอีกมีทำแบบมีภาพเคลื่อนไหวให้ซ้อนเล้าใจ
สามารถนี้
เอาเพิ่มให้ก็ได้ร้อยยี่สิบมาโรยมาโรยยี่สิบ
นู่ ยากเกินแต่ซ้อนไม่มาเนี่ย
เอามาโรยแซ่ซับก็ได้อะ
ซัด ซัด
เออ มาไหมมาไหมคิดว่ามาไหมไม่สำเร็จแล้ว
ไม่มาหรอก แม่ปลูกต้นอินทผลัมตรงไหน
ฮะ
แม่ปลูกอยู่ตรงไหน
ปลูกเสด็จ
ต้นอินทผลัม
ปลูกทั่วไปตามคันนาแหละ
ไม่ใช่เมื่อกี้เนี่ยมันใบ
ปลูกข้างๆถังใกล้ๆกับ ที่ระบายแอร์น่ะคือพื้นที่นั้นน่ะน้ำแอร์มันไหลไม่ได้ให้หยดใส่นะคือมันไหลกับพื้นแล้วพื้นมันเย็นไง
อืม
เพราะว่าปกติพื้นปูนมันจะร้อนใช่ไหมล่ะ
แต่
แล้วในต้นไม้แม่ไม่แต่ไม่รู้มันจะเกิดไหมนะเพราะว่านานมากกว่าเรามันเอาไปลงกระถางอะ รากมันเริ่มจ่อยๆแล้ว มันอาจจะกลายพันธุ์เป็นพันธุ์ที่หวานมากไร้เมล็ดก็ได้ <laughs> อินทผลัมสวนปุญญวีนะครับ
อี
มันเกิดจากการไอ้
เราเพาะได้ทั้งหมดสี่สิบกว่าต้นนะครับ
อันนี้เหรอ ซีซีเลยเหรอคุณ
จ้ะตอนนี้เรากำลังแช่อีกประมาณ
อ่า
สามมานี่
ไม่ได้ก็แค่ไถออกแค่นั้นไง
ยี่สิบเม็ด เออไม่ได้ก็แค่บ่นแล้วก็ไถออก
สามมานี่
เอาเอายัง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 มีความพยายามอยู่
ซอส เดี๋ยวป่วย
ซอสมีอาการยังไงคะอยู่ตรงไหนคะ
นิ่งเฉยมาก
มองไหม
ไม่มันมองอยู่
อ่า ไม่มาเหมียวปอน
<coughs> สามนี่
อุตส่าห์ อุตส่าห์ให้อภัยทุกอย่างแล้วนะแล้วก็ยอมแพ้อีกยกธงขาวให้อีก
ซอส ซอส
ปอนเรามองมาสิ
ฮะ
วันนี้เอ่อจะเป็นยูทูบเบอร์ครับ เออเอ็งเอียงข้างคือปอนเอ็งเอียงข้างไว้เลย
อะไร
เอ็งหันข้างหน้ามาไม่ค่อยเท่าไหร่วะเอ็งเอียงข้างไว้ยูทูบเบอร์เออเออเยอะแล้ว
อะไร
คือยุทุกอย่างแหละ ตั้งทรงผมนี่ถูกใจแม่เว้ย
ไปเราลดความอ้วนก่อน
แต่ขณะนี้ก็ยังอวบดีอยู่ สาวอินเดียชอบ
อะไร
<laughs> เขาเรียกว่าหนุ่มภารตะ วันนี้เขาอดไม่ได้ เขามาสั่งโรตี
อืม
ซึ่งใส่นมและเนยเขาขาดเนยไม่ได้
อุดหนุนเพื่อนบ้าน
เออ นี่มันอยู่ตรงบุรมดวนนี่เอง หน้าไอ้หน้าการประปา ถ้าไปซื้อของดาวอะไรดาวเคียงเดือนหรืออะไรน่ะ มันเยิ้มน้ำมันเยิ้ม
อืม
มันกลัวเราไม่อ้วน
รีวิวให้เขาอีก
เออ รู้ ซื้อมาหลายร้านละ ร้านไหนที่แล้วแม่มาร์กหมายหัวไว้ว่ามันไม่อร่อย ไม่สั่ง
เขามาหรือยังเนี่ย
อย่าคิดว่าจะหากินกับแม่ได้ ครั้งครั้งเดียวคืนพอแล้วไม่ซื้อดอก
เออ
เอ็งลองร้องเพลงสิก่อน
เอ้ย
ร้องเพลงใส่ใน
หมดยุคร้องเพลงแล้ว
นี่สิ อ้าวทำไง อ่านเอา
ทำไง
<laughs> หมดยุคร้องอ่านเอานี่เอง
อี อื
เออ
ม ไปเปิดคณะตลกไปไหม
<laughs>